สวัสดีค่ะพวกเรา PEACH YOU ค่ะ แล้ววันนี้เรามาอยู่กับแกนพีชเอ็นดูแทปอยแล้วก็ PEACH YOU ที่อยู่หลังกล้องที่ยังไม่มานะคะ
ถูก ถูก
วันนี้เรามาถ่าย เอ็ม วี ใช่ไหม
ถูก
เพลงอะไรอ่ะกระซิบได้เปล่า
ตอนนี้ชื่อเพลงยัง
มีหรือยัง
มีแล้ว
เพลง
เชงค่ะ คือเขาบอกว่าตัดที่ไม่เอาออกไม่มีอะไรเลยนะคุณเนี่ย
บอกก่อนว่าอากาศวันนี้ร้อนมากแล้ว
วันนี้เขาบอกว่า
ไม่วันนี้เขาบอกว่าวันที่หนึ่งวันที่สองอ่ะคืออากาศมัน
ไม่ควรทำกิจกรรมนอกสถานที่นะคะเพราะอาจจะตายได้
เพราะว่าจะตายค่ะฮีโซ
ถ้าคนละลายหายไปก็นักนั่นแหละ
ก็คือตอนเนี้ยถ้าเกิดอยู่กันเงียบๆจะได้ยินแต่เสียงพัดลมนะคือแบบ คนละเครื่องสองเครื่อง
เอายังไม่ย้อนแสงไหมคะเนี่ย
ดังนั้นเราไปถ่ายกันดีกว่าค่ะ
ตัดออก ก็มันอยู่ลอนดอนค่ะ
อากาศดี
ทุก
ร้อนไหม
หนาวมาก หนาวเป็นเม็ดเม็ด
หิมะตก
เกลือ
ไม่ใช่เหงื่อด้วยเป็นเกลือ
เกลือจบนี่ไม่กล้าหันหลังเลยนะคะ
ทำไม
เพราะเป็นสีชมพูเข้มไปแล้ว
เหนื่อยมากค่ะ จะเป็นลม ไม่เหนื่อยค่ะ ใช่ค่ะน้ำอร่อยมากกินไปแบบสามสิบแก้วแล้ว ตัวแดงไม่ใช่แดดร้อน
อ๋อคอน้ำแดงโอเค
ต้องไม่ไหวแล้ว
เฮ้ยไม่ได้ไม่
ไม่ไหว
อืม
ยังไงก็ได้
ยังไงก็ได้มาเลย
ร้อนกว่านี้ก็ไหว
กินสีแดง
อร่อยมากค่ะ กินครบเจ็ดสีแล้ว ครบเจ็ดวัน เสียงอาจจะแปลกๆหน่อย
พี่ตากล้องกินน้ำยังคะ
กินแล้วครับ
สีอะไรบ้างวันนี้กินสีอะไรบ้าง
วันนี้กินสีเขียว
อันนี้สีอะไรคะ อันนี้สีอะไรคะ
สีม่วง
เอ้ยผิด
สีอะไรครับสีอะไร
สีเขียวนะคะ
สีเขียว
อ่าตับสีกล้องเลยด่วน
อันนี้อันนี้สีอะไรคะย่าสีอะไร
สีม่วงก็ได้เป็นไปได้ทุกอย่างเสรีค่ะที่นี่
ใช่เสรีอยู่แล้ว
เราเก็บกวาดค่ะ เหนื่อยแล้วก็ร้อนมากแดดแบบตอนนี้ก็คือเปียกทั้งตัวเหมือนอาบน้ำมานะคะ แต่ว่าสู้อยู่ค่ะเย้
เกาหลีค่ะ หมายถึงอากาศไม่หน้าเราใช่เอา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 ไปแล้วไปแล้วนะคะ
ขอโทษด้วยค่ะพี่หนูยังเด็ก
อย่าลืมไปฟังเพลงตายิ้มของแพรปอยนะคะ เราเล่นเพลงเคนค่ะ อันนี้เป็นชุดนักเรียนที่แบบว่าโตแล้วพีทยูไม่จบสักทีเรียนมาตั้งแต่ซิงเกิลที่หนึ่งตอนนี้
เราเรียนไม่จบสักที
ร้อนมากแต่ร้อนทำให้คนเป็นบ้า
ไม่ปกติแดดไม่ร้อนพี่ก็เป็นบ้าอยู่แล้ว
อย่าลืมไปฟังเพลงตายิ้มของแพรปอยนะคะ ก็คือเขียนเพลงเองแต่งเองทำอะไรเองอยากให้เธอได้ยิ้มบ่อย ไม่กูดบอยมองเธอรอบที่ร้อยก็ไม่เบื่อเลย
แอบขายเพลงเหรอบอกเขาแจ้งมาถ่าย เอ็ม วี เพลงก็คือเอาฟู้ดไปทำเป็น เอ็ม วี เพลงตัวเองที่เห็นไม่รู้นะคะตรงโซน
อากาศก็ร้อนแต่ก็แน่นอนว่าฮอตไม่เท่าเรา พีทอยู่กับล่มใครมายืนก็ก็อยู่อย่างเงี้ย
ไม่มีคนเดียว
อ่าลองดูนะ
บ้า
signature
เราเป็นคนเรียบร้อย จริง
ยิ้มให้กันก็พอ
เฮ้ยเขาโปรโมทเพลงตัวเองอีกแล้วว่ะ
เธอทุกวันมันจะเป็นไปได้ไหม ดูปฏิทินว่าจะได้พบกันเมื่อไร
เก็บฟุตนะคะเอาเป็นตัดเป็น เอ็ม วี
ได้ เอ็ม วี แล้วค่ะ คนเนี้ย
เขาอาศัยเอาอาศัย
เขามีเพลงของเขายังไม่ได้ถ่าย เอ็ม วี เพลงเดี่ยวเขาเลย
ร้องเพลงแต่ง
ตายิ้มไปดูไปดู
ทำทุกอย่างด้วยตัวเอง เอ้าก็รอท่อนฮุกอยู่เนาะ
ท่อนท่อนฮุกสูงเกิน
แล้วเรานี่
ร้องสดไม่ได้นะ
เฉลยเขาหมด มันก็น่าจะเย็นกว่าตรงเนี้ยหนูอยากเป็นไส้เดือนหนูอยากลงไปในดินแล้วหนูไม่ไหวแล้ว วาไรตี้เป็นคนสวยจ้ะ ล้อเล่น มองอะไรไม่เคยเห็นคนสวยเลยยังไงล่ะ
ให้ไม่เกิน
สองวันสองวิ
ให้ไม่เกิน
ให้ว่าหกโมง
เดี๋ยวตอนถ่ายรูปเดี๋ยวก็ได้ไง เออ ดูไม่ไหวแล้ว
อันนี้คือชุดนักเรียนอะไรอ่ะ
ชุดนักเรียนอะไรอ่ะ อันนี้ต้องมุกป่ะ
ไม่โรงเรียนพียู
อ๋อ PEACHYOU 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 Academy PEACHYOU PEACHYOU ถ่ายใกล้มาก
มีเพลงโรงเรียนไหม
ไม่เอาหน้า เพลงโรงเรียนมีหลายเพลงเลยค่ะ เอาเพลงอะไรดี ไอ PEACHYOU มิสไซ พี่ชอบเพลงอะไรกันเรามีเพลงอะไรบ้างตอนนี้เบลอเลยค่ะคิดไม่ออกแต่ว่ามีเพลง Change ด้วยค่ะฝากเพลงนี้ด้วยนะคะ เราแบบตั้งใจทำตากแดดตากฝนตากลมตากทุกอย่างตั้งแต่แบบตื่นตีสองน่าจะถ่ายถึงเที่ยงคืนวันนี้ คอนเซ็ปต์ของ เอ็ม วี นี้นะคะ ก็คือเป็นการวิ่งผลัดค่ะ
ใช่ main หลักของเราเลยก็คือวิ่งผลัดก็คือที่นี่เลย
ใช่ เพราะว่าการวิ่งผลัดเนี่ยคือจะทำกันเป็นทีมใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็นการส่งไม้ต่อให้กัน
ใช่แล้วเราก็จะมีแบบเป้าหมายเดียวกัน
ใช่คือทีมอ่ะต้องช่วยเหลือกันเพื่อให้ไปถึงเป้าหมาย ถ้าสมมติขาดใครไปอ่ะก็คือไม่ได้ก็เหมือนแบบจี้รุ่นหนึ่งอลิสรุ่นสองแล้วก็มีแบบเพื่อนพี่น้องๆแคนดิเดตมารวมทีมกันเพื่อให้ไปถึงเส้นชัยค่ะ
ใช่
และที่สำคัญก็คือพอพวกเราอยู่ด้วยกันเราไปถึงเส้นชัยได้ใช่ปะก็ต้องมีแฟนคลับทุกคนรออยู่ตรงเส้นชัย
ก็พิเศษมากๆเพราะว่าเป็น เอ็ม วี แรกที่ทำงานร่วมกับ Candidate เลยค่ะ
แล้วก็เป็น เอ็ม วี แรกที่แบบว่าทำงานร่วมกับคนเยอะขนาดนี้
ใช่คือคนเยอะมากแบบโอ้โหแบบมีความวุ่นวาย
ครั้งแรกที่ถ่ายกับวงตื่นเต้นมาก เพราะว่าไม่เคยแบบไม่เคยเป็นไอดอลเลยเคยแบบเต้นอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นมาก แล้วก็ทุกคนก็สนุกเหมือนกัน
คือหนูก็ตื่นเต้นเหมือนกันแต่ว่าที่สำคัญคืออากาศร้อนมาก แบบครั้งแรกปุ๊บก็เจอร้อนเลย
และพิเศษอีกก็คือว่าวันเดียว แต่ว่าเราถ่ายกันถึงแบบสามชุด
สามชุดสามผมตั้งแต่มืดจนอาจจะมืดอีกรอบนึงถ้าดูจากสีหน้าก็คือจะรู้เลยว่ามันทรมานมาก
ใช่ ใช่ มันมีแบบความไหม้แต่ว่าแบบพอทำได้เราก็รู้สึกดีเนอะแบบเห็นมีคนบอกว่าสวย แต่ว่าพวกเราก็ยังไม่ได้เห็น
เออจริง พร้อมค่ะพร้อมที่จะเต็มที่เพื่อที่จะได้ภาพออกมาสวยๆฝาก เอ็ม วี เพลง Change ด้วยนะคะ พวกเราทุกคนก็ตั้งใจแล้วก็ทุ่มเทกับ เอ็ม วี นี้มากๆค่ะก็อยากให้ทุกคนรอฟังเพลงแล้วก็ดู เอ็ม วี ของพวกเราค่ะ
เย้ติดตามได้นะคะ
Action
We
are the champions
ก็จบไปแล้วนะคะกับการถ่าย เอ็ม วี ของเราเพลง
เย้ไม่รู้ว่าเปลี่ยนอะไรไปบ้าง
เอางี้รางวัลแข่งกับใคร
และแข่งกับใครไปดูใน เอ็ม วี เองนะคะแข่งกับใครก็ไม่รู้
นั่นน่ะขาวๆอ่ะใครเก็บ
แต่แต่กว่าจะได้แบบถ้วยนี้มาก็คือเหนื่อยอ่อนทั้งวันจริง
ดูผิวค่ะตอนนี้อยากให้ดูต้นแขนแบบว่าน่าจะแบบ
เออเขาแบ่งเก่งกล้าเก่งกล้าเฮ้ย
ห้องน้ำไปทางไหนคะพี่ ทางนู้น
โอ้
สนุกมากเป็นกองที่ลุ้นดี
เรียกว่าบริการทุกอย่างดีหมดเลยพี่ๆช่วยทุกอย่างเลยแบบอย่างเช่นเรื่องการเรื่องน้ำในการกินนะคะ
ก็ขอบคุณทุกฝ่ายมากจริงๆนะคะ วันนี้ทั้งแบบว่าทั้งน้องๆในวงทั้ง member ทั้ง official นะคะ แล้วก็ทีมงานของเรานะคะแล้วทุกคนก็มีคนมาหยิบไป
ไม่แล้วคือแบบเอาจริงๆ ช่วงซีนสุดท้ายที่แบบว่าพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้วมันแบบซีนสุดท้ายแล้วทุกคนมันลุ้นมากว่าแบบว่าจะทันหรือเปล่า
จริง
แต่มันก็
ไม่ทันทันทั้งหมดคิวแล้ว
ชงมาขนาดนี้
แล้วเราถ่ายไปหลากหลายซีนมากก็ลุ้นเหมือนกันว่า เอ็ม วี จะออกมาเป็นยังไงค่ะ
อันนี้ป้าฝากติดตามช่องด้วยได้ไหมคะพี่ไปตัดต่อใช่ไหม
ได้ได้
ตรงนี้อ่ะเลื่อนเลื่อน
ส่งไปแล้วค่ะ
ส่งแล้วฉันส่งโลโก้ไปนะ
เฮ้ย
นี่โลโก้อยู่นี่
แล้วก็ฝากติดตามพวกเรานะคะ พิมพ์ชื่อแล้วก็จุด PEACHYOU นะคะ ก็จะเจอชื่อ
ตรงนี้นะคะตรงนี้ชื่อเราอยู่ตรงนี้นะคะเอาสีอะไรดี
สีสีชมพูพีพีชหน่อยเพราะว่าเป็นสีลูกพีชเพราะว่าเป็นพีชอยู่
ได้สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ฝาก เอ็ม วี ใหม่ของพวกเราด้วยนะคะ
กับเพลง
เชไปไปแบบว่าสายการบินได้ไหม
ไม่เราเราแบบลงลิฟต์ปะลงลิฟต์ไหมลงลิฟต์ไหม
ห้าหกเจ็ดแปด
บายบาย
บ๊ายบาย